Zero, one, two, three. Let's get started.
สวัสดีครับพี่น้องชาว airsoft กันวันนี้เรามารีวิว scope ACOG คูณสี่ ตัวนี้ผมได้มามือสองเป็นงาน airsoft นะครับ ตัวนี้ข้อดีเลยก็คือสามารถทนแรง recoil ได้ระดับหนึ่งเลย ทนแรง recoil ปืนจริงจุดสองสองได้ ตัวนี้มีแท่ง fiber optic ก็คือทำทำหน้าที่คล้ายๆแผงโซลาร์เซลล์ก็คือดึงพลังงานจากแดดจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานในตัวกล้องก็คือกล้องจุดแดง ยิ่งแดดแรง จุดสีแดงภายในกล้องก็จะยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ข้อดีก็คือต่อให้แสงน้อยช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยไม่มีแสงเลยนะ เราก็ยังมองเห็นจุดสีแดงเล็กๆอยู่
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body,
ACOG ตัวนี้เป็นขาปลดไวครับ สามารถหมุนเข้าเพื่อล็อก หมุนออกเพื่อคลายได้ครับ ติดตั้งง่ายมาก
stopping me, stopping me.
แล้วก็ข้อเสียอีกจุดหนึ่งที่ผมเจอก็คือแผ่นตะแกรงที่อยู่ข้างหน้าของ scope นะครับ มันจะมีฝาที่แถมมาในกล่อง แล้วก็จะมีแผ่นตะแกรงที่อยู่ข้างใน แผ่นตะแกรงตัวเนี้ยมันข้อดีของปืนจริงคือ ช่วยในการลดแสงสะท้อน ไม่ให้เห็นแสงกระจกที่มันสะท้อนออกมา ส่วนของบีบีกันคือใช้กันลูกกระสุนบีบี เพื่อเวลาฝั่งตรงข้ามยิงมา มันจะกระทบกับเลนส์กล้องเราแตกได้ ให้แก้โดยการ หาแผ่นอะคริลิกใสมาใส่แทนครับ จะใช้ได้ดีเลย ก็คือไอ้แผ่นตัวกรองเนี่ยมันจะ ทำให้กล้องเรามัวไปนิดนึง มันจะเหลืองขึ้น หกโมงครึ่งเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันมืดต่างกันจริงๆ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ เวลาเราจะเล็งกล้อง เราต้องเล็งคล้ายๆเหมือนกล้องปืน sniper ครับ ก็คือต้องเอาหน้าเข้าไปแนบใกล้ๆตัวเลนระดับหนึ่ง ถึงจะมองเห็นเต็มเลน ก็คือผมไม่ชอบก็คือมันมันทำให้ทำให้เล็งช้า พอเล็งช้าก็เท่ากับยิงช้า ส่วนข้อเสียอีกจุดหนึ่งก็คือ ผมว่าเลนเขายังใสไม่พอ แต่ก็ตามราคาครับ ถ้าอยากได้เลนใสกว่านี้ก็คือต้องซื้อตัวที่แพงกว่านี้เข้าไปอีกก็ราคาต่างกันประมาณ พันหนึ่งได้ประมาณพันกว่าบาท ก็ประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสีย หากพูดผิดพูดถูกพูดสลับไปสลับมาก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Body stopping me, stopping me.